รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย รายการนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงในการดำรงชีวิตของชาวบ้านกลางและชาวหมู่บ้านใกล้เคียง อาจมีเนื้อหาบ่เหมาะสมทางด้านพฤติกรรมและอารมณ์ ควรใส่พิจารณาในการรับชม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำและห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
หลายได้เอาหกตัวพอ มันมีเงินซื้อเอาหกตัว
ตอนนี้กำลังเขียนครับ เขียนเลข Mr. กล้วยเคย
นับหัวโขกอยู่บ่นี่
บอกถือนะ หกตัวก็เคยแม่นมาแล้ว
หกตัว
เออเอาไปเขียนลงไป ตัวใดก็เขียนลงไปโลด
หกตัว
เสียวตัวสุดท้ายหมดละ
ตัวไหนถือขีดไว้เด้อ
ครับก่อนพ่อแม่พี่น้องนะครับจะเข้าไปเบิ่งวิดีโอนะครับ ช่องของเฮาก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ กด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็เลือกทั้งเบิดนะครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องนั้นสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของเฮาได้เอานำมาฝากอยู่เป็นประจำนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ไปเบิ่งวิดีโอกันเลยครับ
นี่คืออาจารย์กล้วยของแท้ครับ สูบยา
กล้วยสูบ
Mr. กล้วย
ต้องสูบยา
ต้องสูบยา แก้เสือที่น้ำว่าอาบ เออ
สามเดือน
บอกเลขนี่แม่นซะเหลือเกิน
สามเดือนหกเดือนออกเดือน
อืมพุทธะนั่งคัตมาดยิ้มเป้ยนะ เออ
บอกเก้าหาแล้วก็ซื้อ
<laughs> อาจารย์กล้วย อ่างวดนี้ประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้
จริง
เลขออกตัวไหนกล้วย
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
ลั่นลั่นลั่น
ฮะ
ลั่นลั่น
เออได้อยูดอกล้านน่ะเลขตัวไหน เลขออกตัวไหน เอาสามตัวไทยรางวัลที่หนึ่งเอา
มันถึงตัวล่าง
อะ
หกห้าแปด
ฮะ
หกห้าแปด
คือบ่
อ่ะ
แน่นอนนะ
อ่ะ
สิง
ออกตัวไหนก็
หกห้าแปด
สิงและจังว่า
ถูกจริงนะ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เอาเสียวจักบาท
เอาเก้าบาท
โอ้ขอบ่หลายพี่น้องขอเศร้าบาทแล้ว
เก้าบาทพอนี่เก้าบาท
ได้ได้ได้
ถ้าก้อนบอกเก้าหาบ่ได้
ได้เดี๋ยวเอาให้
อือบอกเขาเลยไอ้คนก็บอกเขา
งวดก้อนออกตัวไหนก็
ออกเก้าหาบอกเก้าหาบ่ซื้อเขาขอเงินเขามีบ่ยอมจ่ายเงิน
งวดก้อนออกก็
มันเลยบอกจัง อันนี้ยังก่อนนี่
Mr. กล้วย
บอกว่านึงว่าจะไหนก่อน
ตัวไหนก็เอาจากอีกที่หนึ่งสิ เลขนะ
ห้ากับเก้า
เอาตัวนึงบอก หกแปดห้าเออ
หกแปดห้า
เด้อตัว
ห้าเก้าเก้าหกแปดห้าห้าเก้าเก้าเดี๋ยวสรุปอีกทีหนึ่งพี่น้องเนาะหกตัวพอดี
อันนี้ช่วยเขียน
อ่าโอเคโอเค
หลายได้เอาหกตัวพอ มันมีเงินซื้อเอาหกตัว
ตอนนี้กำลังเขียนครับ เขียนเลข Mr. กล้วยเคย
นับหัวโขกอยู่บ่นี่
บอกถือนะ หกตัวก็เคยแม่นมาแล้ว
หกตัว
เออเอาไปเขียนลงไปตัวใดก็เขียนลงไปโลด
หกตัว
เสียวตัวสุดท้ายพูดละ
ตัวไหนถือขีดไว้เด้อ ตัวไหนถือขีดไว้ดู
ตัวไหนถือดู
ขีดไว้ตัวไหนถือ
ตัวไหน
ตัวไหนถือตัวไหนถือขีดก้นไว้ดูขีดดากไว้โอ้ยขีดดาก
ตัวไหนถือ เน้นเลย ตัวไหนถือขีดมาดูตัวไหนตัวไหนนี่นี่
เอาปากกาวงไว้ดู
นี่มันวงไว้รู้ตัวไหนขีดตัวไหนถือเอา ตัวไหนขีดตัวไหนถือ
วงไว้วงไว้วงกลมไว้
วงเลย วงเลยตัวที่ถือนั่น
วงกลมไว้
ท่านก็เขียนเขียนไหม มันหลายตัวพอปานนี่พระสิพิจารณาบ่ได้
เอาสามตัวสาม
เอาสามตัวพอไหมสามตัวพอ อืมเอาเขียนไหม เอาเดียวเบื้องในประกอบใส่ด้วยนี่
ร้องเพลงให้ฟังในเรื่องจังไง
อืม เออโอเค โอเคแล้วฮัน ขอเอาอะไรนี่พอแล้วเออ
ตัวไหนวงไว้
ตัวไหน โอเคพี่น้อง
เอาลองเสกโลโซยังไง
เอาเราดู รู้สึกว่าตัวนี้เขียนย่ำ สี่เจ็ดหนึ่งอ่าซื้อตัวนี้แหละพี่น้อง
ร้องเพลงเสกโลโซกันยังไงเงินสามบาท
เอา
ร้องเพลงเสกโลโซกัน
ลองดูลองเพลงดู
เสียงดีได้ยังไงเงิน
ไป Mr. กล้วยจะร้องเพลงครับอ่าร้องเพลงก่อน
โลโซก่อน
เอามาเอามาเว้ย
เอาเงินไว้มันเลย
ร้องเพลงกันเนี่ยเอาเงินให้
เงินไว้มีอะไรกันอาจารย์เนี่ย
ร้องเพลงเลยร้องเพลงเลย
เพลงเราบ่ลองบ่ลอง
ร้องยังไงเงินอ่ะ
บ่ลองเว้ย
ลอง บ่ลองมันสิได้เนาะลองดู ติดติงติดติงติดติงเนี่ยโอ้ยตากีตาร์วนๆนี่นี่ศิลปินคนนี้ฮะนั่นคนนึงเด้ เออเอาลองดู ลองกันนะสักเพลง เอาเพลงเพลงคักๆเอาเร็วๆขวัญใจแฟน แฟนเพลงเร็วๆ <laughs> สุดยอดเลย รูปรอยเลย
เดี๋ยวเงินมาแล้ว
ไม่ได้สน โควิดอาจารย์ไม่ได้กิน <laughs> รุ่นนี้
มันบอกเจ้าหาว่า
มาเร็วๆ
ร้องเพลงไม่ร้องเพลงก็ไม่ได้เงินไม่ร้องเพลงก็ไม่ได้เงิน
เอาอย่างนี้นี่ เอาลอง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  เอาลอง
ร้องเพลงก็ไม่ได้เงิน
ลองก่อน ลองลองเพลงเพิ่นบอกขอจากเพลงหนึ่ง
ขอครึ่งเพลง
เอามาเว้ย
บอกลองเพลงก่อน เอาเพลง
เฮ้ยพี่
เอาลอง
เอาเว้ย
<laughs> บ่ได้ง่ายนะบ่ลอง
เอามาเว้ย
ที่ถือเพลงดีกว่า
อ่ะเพลงเพลง
เขาขอ สาธุพ่ออวยพรให้เฮาดิ อวยพรให้เฮาเลย
ไปเลยพี่น้องวัน หลังจากบอกเลขเราไปไวๆหมดละ
ตังกี้น่ะ
ประตูเราไปเลยครับพี่น้องเลย ตักวันนี้กันเลย
บอกเลข
Mr. กล้วย
เก้าห้า
งวดก่อนบอก เก้าหาตัวเดียว
นะบอกเขาอ่ะ
วันนี้เขียนพร้อม บอกพร้อม มาเบิ่งกันอีกที่หนึ่งพี่น้องสำหรับหวย Mr. กล้วยเขียนให้
ห่างเหินไปนาน
ประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้
จากที่ห่างเหินไปตั้งโดนห่างเหินไปไกลอยู่
นี่เขียนที่แรกเขียนมาอย่างสี่เขียน ในกลุ่มนี่
จากที่ห่างเหินไปนาน
อืม บอกแม่นเด้หกตัวก็ถือ
บอกหาบอกเก้าหาบ่ซื้อบ่สนใจ
เจ็ด หกเจ็ดหกสี่เจ็ดเก้าห้าสี่สามศูนย์ห้าเจ็ด หก
หลายอุบาทเนี่ยหลายโต
ศูนย์เก้าสี่หกหก ห้าแปดเก้า ห้าสี่หนึ่งสี่หนึ่งหกสี่ห้าหนึ่ง หกสี่สี่สี่ หกสี่เจ็ดสามหนึ่งห้า
หลายตัว หลายตัวอุบาท
สี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดนะ เอาตัวสุดท้ายนี่แหละ <laughs> เอาตัวย่ำนี่แหละสี่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง
เอาตัวย่ำนี่แหละนี่เอาตัวย่ำ <laughs>
เอาพี่น้องนี่แหละสิบหกพฤศจิกาสองพันห้าร้อยห้าสิบ
จากห่างหายไปโดน
หกสิบสี่ Mr. กล้วย
หน้าไปโดน
คนบอกหวยแม่นซะเหลือเกิน
น้ำบ่อาบ บ่เข้า
สุดยอดครับพี่น้องโปรดใช้พิจารณญาณในการรับ ชมรับฟังนะครับ
ครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับ ที่ได้เบิ่งวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าถูกใจก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้ผู้อื่นได้เบิ่งได้นำนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งและก็เลือกทั้งเบิดนะครับ เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ช่องของเราได้เอามาฝากอยู่เป็นประจำนะครับสำหรับมื้อนี้ช่องกลาง-นาโน Chanal นะครับรายการฮักบ้านเกิดก็ขอ ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ